ค่ะ
คุณป้าเขาไม่อยากให้ใครเพราะว่าเขาเป็นแมวส้มตัวเมียเขาบอกว่าเนี่ยมันดีนะ
อวดใช
อะไรเงี้ยมันเป็นแม่วนำโชคอะไรเงี้ย
คอนเซ็ปต์ที่ร้านนี้คือเหมือน feel คือเดินเข้ามาในบ้านตัวเอง
ค่ะ
เข้ามาแบบสบายๆ
ไทยไทยไทยเรารักกันแล้ว ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเจนจิอยู่ที่ร้านกาแฟในแก้วนั่นเองค่ะ ร้านกาแฟเนี่ยตั้งอยู่ในสวนส้มโอแบบนี้เลยแบบร่มโปร่งสบายและที่สำคัญมาสคอตของเขามาต้อนรับถึงที่เลยน้องชาไทยนั่นเอง ชาไทยชาไทยเรารักกันแล้ว แอบติดสินบนไป อ๋อ ด้วยจินนี่ soft chicken slice เหมาะสำหรับ skin and coat นะคะ เป็น real chicken meat ด้วยนะคะ ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่เกลือค่ะ กินแล้วปลอดภัย
ฝากชาไทยเหรอ
เอามาฝากชาไทยเมื่อกี้ไปจับชาไทยชาไทยเล่นตัว ก็เลยต้องใช้ไม้ตายของฉัน ชอบมากอยากได้แมวส้มเป็นของตัวเองอะของตัวเองอะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่า ไปดูบรรยากาศร้านดีกว่าว่า จะน่ารักขนาดไหน อุ้ยแค่ต้อนรับแค่นี้ก็น่ารักจะแย่แล้วกลับบ้านได้แล้วเนี่ย ค่ะและนี่ก็คือคุณพลอยแล้วก็คุณพ่อใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เตรียมกันเลยหันหลังรอเลยนี่โอ้โหเคาน์เตอร์น่ารักมากๆมินิมอลสุดๆ คือเราชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
เป็นคอนเซปต์หลังก็จะเป็นคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อตะมูตะมิขนาดนี้เลยเหรอคะ
ไอ้เล็กๆน้อยๆพลอยครับแต่ถ้าเป็นไอ้ใหญ่ๆเป็นอะไรเงี้ย
อ๋อ เป็นสวนงี้ คุณพ่อคือตั้งใจแล้วคือปลูกต้นไม้ไว้เต็มบ้านเลยตะกี้หัวหนูกระแทกไปแล้วลูกค้าโดนกระแทกไปเยอะไหมคะคุณพ่อ
ทุกคนค่ะทุกคน
มาต้องโดนทุกคนครับ
โดนทุกคนเนาะไม่งั้นมาไม่ถึงใครที่มาร้านนี้ต้องโดนส้มโอกระแทกหัวสักหนึ่งทีนะคะเฮงๆก็คือเข้ามาปุ๊บก็จะเจอสวนส้มโอใหญ่ๆแบบนี้เลยคือสไตล์คุณพ่อ
ใช่ครับ
ชื่อร้านกาแฟว่าอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ ร้านกาแฟนายแก้วค่ะ
ในแก้วก็คือชื่อคุณพ่อ
ใช่ค่ะคุณพ่อชื่อนายคุณแม่ชื่อแก้วค่ะ
น่ารักจังเลยอะบังเอิญอะ
เอามารวมกัน
ตั้งแบบไว้แบบเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่นี่เนาะนี่พวกเค้กต่างๆนี่
ใช่ใช่ค่ะ เค้กนี้เป็นทำเองหมดเลยค่ะเป็น homemade ทุกชิ้น
จริงเหรอ ว้ายคุณพลอยทำ
อืม ใช่ค่ะ
กาแฟก็คือมาจากไหนคะ
จริงๆกาแฟเนี่ยดิวกับโรงคั่วค่ะแต่ว่า
อืม
ตอนนี้ก็จะมีโรงคั่วหลักจะเป็นโรงคั่วของที่พี่ในปราจีนเนี่ยแหละในจังหวัดเนี่ยแหละค่ะเขาทำงานร่วมกับเกษตรกรเนาะเราก็อยากเลือกเมล็ดที่มันดีๆตั้งแต่ต้นทางมาจนถึงปลายทางของเราอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะก็คือ
จะเน้นเป็นเมล็ดไทย มาได้เลย
specialty หน่อย อยากกินกาแฟแบบ specialty หน่อยก็มาที่นี่นะคะ กินแบบหอมๆอร่อยนี่มาได้เลยนะคะ เฮ้ยแอบเตรียมแล้วนี่เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันต่อไหมในสวนดีกว่าคุณพ่ออุตส่าห์จัดสวนมาอย่างดีเลยนะคะ
ได้ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะมีให้ชิมให้ส้มโอชิมด้วยมีส้มโอให้ชิมด้วย
ได้เลยไปค่ะเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับคุณพ่อแล้วก็คุณพลอยต่อดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
นี่เลยนะคะคุณพลอยเตรียมทั้งเครื่องดื่มนะคะของหวานรวมถึงส้มโอในสวนคุณพ่อมาให้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่คือคุณพ่อในนะคะแล้วแม่แก้วอยู่ไหนอะคะ
ครับผม แม่แก้วอยู่อีกบ้านหนึ่งครับตอนนี้
อ๋ออยู่บ้านไม่ออกสื่อแล้วก็คุณพลอยเนอะอ่ะเล่าหน่อยว่าทำไมที่คุณพ่อถึงทำเป็นสวนอย่างนี้อะคะ
ครับ จริงๆแล้วที่เนี่ยมันเป็นที่ของแม่พ่อกับแม่ที่เป็นที่
คุณ อ๋อมีมานานแล
มีมานานแล้วครับพ่อเขาก็ปลูกส้มกัน
้ว
ปลูกส้มโอมานานแล้วอยู่แล้วครับแล้วทีนี้เขาก็ไม่ได้ทำผมก็ยกให้เราก็ผมก็เลย
อยู่แล้วค่ะ
จริงๆแล้วทีแรกว่าจะมาปลูกไว้อยู่เสาร์อาทิตย์
อือฮึ
อะไรเงี้ยมานั่งนอนอยู่ในสวนครับผม
นั่งชิล แต่
แต่ก็พอดี
โดนเทค
โดน <laughs> เขาเทคโอเวอร์ไปแล้ว
เนอะ
คอนเซ็ปต์ที่ร้านนี้คือเหมือน feel คือเดินเข้ามาในบ้านตัวเอง
ค่ะ
เข้ามาแบบสบายๆ
นี่คือคอนเซปต์คุณพ่อที่คุณพ่ออยากให้เป็นเนอะ
ไม่ ไม่ ใช่ครับ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวหนูขอแอบอันนี้คือกาแฟ drip อะไรอะคะ
กาแฟดริปค่ะเป็นกาแฟ drip ร้อนค่ะเป็นไลเบอริก้าสายพันธุ์หนึ่งของกาแฟ
หรอ
อันนี้หายากนะคะ
คุณพ่อ
taste เลยเขาจะเป็นแบบว่าผลไม้เหลืองๆ
อะไรครับ
อ๋อ
tropical อะไรเงี้ยแบบ jackfruit ขนุน
สดชื่นแล้วก็ทานง่ายไม่ขมด้วยถ้าสมมติใครไม่ชอบทานกาแฟดำที่มันแรงๆต้องกินกาแฟดริปเนอะมันจะมีความละมุนกว่าทานแล้วก็จะแบบ
แต่จะ ออกเปรี้ยวใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ กินทานง่ายสดชื่น
อืม เยี่ยมมากค่ะอันนี้อร่อยมากเลยอันนี้ก็มีเครื่องดื่มเย็นแบบว่าสดชื่นด้วยใช่ไหมคะนี่อะไรคะ
นี่ ใช่ค่ะอันนี้เป็นเมนูชาพีชเป็นเมนูชาที่ขายดีของร้าน
ค่ะแล้วก็มีนี่เค้กกล้วยหอมนะ
อันนี้เค้กกล้วยหอมที่ร้านทำเองอันนี้เป็นคัสตาร์ดครีมชีสเป็นฟานเนาะอุ้ยละลายแล้วอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีพุดดิ้งด้วยนะแล้วก็มีเค้กส้มนะคะ สดชื่นมากๆเลยคือถ้ามาแล้วแบบร้อนๆเลยร้อนๆเลยนะ
เออ
มาสั่งชาพีชได้แล้วมีเนื้อพีชแบบเบลเลอร์เบอร์เทอร์ด้วยนะคะแล้วก็มีเค้กส้มนะแล้วก็มีส้มโอที่คุณพ่อแกะเองกับมือเลยเมื่อตะกี้
ใช่
ครับผม
นี้นะคะคือจะเสิร์ฟเป็น signature อยู่แล้วหรอว่าจะเสิร์ฟ
ไม่บางทีก็ลูกค้าบางทีลูกค้าใหม่ๆมาผมก็จะแกะให้เขากินเยอะกินไม่ไหว
ส้ม ถ้าลูกค้าอยากซื้อไปทาน
อยากซื้อก็ขายได้เลยครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้
ตัดเอาสดๆเลยไม่มีฉีดยาไม่มีเคมีเลย
โอ้
แล้วก็ได้กินทั้งปี
ได้กินทั้งปีเลย
เขาจะออกทั้งปี
ให้ย้อนกลับมาในเรื่องสัตว์เลี้ยงดีกว่า <laughs> บอกว่ามีคนพาสัตว์เลี้ยง มาที่นี่เยอะยังคะ
เยอะค่ะ
ที่นี่เป็น pet friendly มีคนพามาเยอะแล้วพูดถึงชาไทยบ้างดีกว่า มันมาจากไหนคะชาไทย
ชาไทยเลยนะคะเป็นแมวคุณป้าคุณป้าเขาไม่อยากให้ใครเพราะว่าเขาเป็นแมวส้มตัวเมียเขาบอกว่าเนี่ยมันดีนะอะไรเงี้ยมันเป็น่แมวนำโชคอะไรเงี้ย
ค่ะ อวดใช ใช่เพราะแมวส้มส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้
ใช่ค่ะจริงๆอ่ะเขามีคู่
แมวเดี่ยว เขามีคู่แล้วคู่เขาไปไหน
แต่ว่าอีคู่เขาเสียแล้ว
ตัวแย่แล้วเหรอคะ
เป็นเมียเหมือนกันเป็นแมวส้มเหมือนกันเลย
อ๋อเหรอ ไม่โดนอะไรคะรถชนโดน
ใช่
เขาจะมี story อีกคู่
อยากคุณพ่อเล่าให้ฟังหน่อยค่ะคุณพ่อ
เขาครับ ช่วงที่
เขาหายไป
เขาหายไปแล้ว
เราก็ประกาศตามไง
เราประกาศตามหาแล้วทีนี้ก็ มีคน หมู่บ้านหนึ่งเขาบอกว่าเขาส่งรูป
เขาเจอแมวส้ม
เจอแมวส้ม
เขาเจอแมวส้ม
แมวส้มตัวเมีย
ตัวเมียด้วยแล้วส่งรูปให้ดูก็เหมือนพอดีไปเขาแล้วเขาก็ไปดูแล้วสรุปแล้วไม่ใช่
เออ จริงๆก็ไม่ใช่ชาไทย
ชาไทย
เขาบอกว่าเขาถ้าไม่เอาจะไปปล่อยวัด
ว้า
ก็เลยเอามานี่เถอะทั้งนั้น
ก็เลยเอามาพอเอามาปุ๊บ
ชาไทยกลับ
ชาไทยกลับมาเลย
เอามาตอนเช้าชาไทยกลับมาตอนเย็น
ห่วงบ้าน โถนางชาไทยหล่อนเนี่ยนะหล่อนอยู่แถวนี้แหละแอบดูอยู่พอมีแมวเปิดเข้ามาหล่อนก็ห่วงพื้นที่แล้วก็กลับ
<laughs> ครับ
อืมเขาก็กลับมาแล้วเขาก็เป็นเพื่อนกัน
มาเลย เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนกัน
เลยเป็นแบบเป็นคู่หูกันเลย
กัน แล้วเราไป
เขาชื่อชานม
ใช่ค่ะ
ชื่อชาน
ใช่ชานม
ชานมใช่
ม
ชาไทยกับชานม
โถไม่เป็นไรเนอะเดี๋ยวก็มีเพื่อนใหม่รอเจอแมวส้มตัวเมีย
แต่จริงๆตอนเนี้ยเขาก็มีเพื่อน
มีเพื่อนนี่
เพื่อนที่แบบว่าเพื่อนรอบบ้านอะ
มีเพื่อนรอบบ้านเลย ก็จะมีเข้ามา
อ๋อเหรอ
มาหาเขา
ทักทายมีอะไรกัน
โอเคงั้นไม่ต้องห่วงชาไทยแล้วเขามีเพื่อน
ไม่หว่าเขาไม่เหงา
ไม่เหงาเลยอยากให้คุณพ่อกับคุณพลอยฝากที่นี่หน่อยกาแฟนายแก้วค่ะให้ทุกคนมาแบบดื่มกาแฟมาชิลมาพักผ่อนเหมือนบ้านตัวเองกันค่ะ
เขาเชิญนะครับ มาได้เลยพาสัตว์เลี้ยงพาอะไรมาได้เลยเหมือนมาบ้านตัวเองได้เลยครับยินดีต้อนรับครับ
อืม ค่ะ
ร้านกาแฟนายแก้วนะคะตั้งอยู่ในใจกลางเมืองโบราณนะคะ เปิด9โมงเช้าถึง4โมงเย็นนะคะทุกวันถ้าวันไหนประกาศปิดก็จะประกาศปิดในเพจ Nai Kaew Coffee ค่ะแล้วก็ IG Nai Kaew Coffee เหมือนกัน
ค่ะก็ มากันได้เนอะแล้วขับรถระวังหน่อยชาไทยชอบไปต้อนรับนะคะได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวหนูจะขออนุญาตทาน
มา ได้ ขอบคุณค่ะ
ของหวานอย่างอร่อยอร่อย
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และก็หมดเวลาของ Pet Lover by Jerhigh นะคะยังไม่หมดนะคะกับจังหวัดปราจีนบุรีนะคะยังมีกิจกรรมที่จิจะพาไปนะคะที่เป็น Pet Friendly อีกมากมายเลยค่ะฝากกด subscribe ทุกช่องทางของ Pet Lover by Jerhigh ด้วยนะคะวันนี้เจนจิกิสโมนะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย